สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 871 นะวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะวันนี้เราจะมาดูภาษีคริปโตกันสักนิดนึงนะหลายคนก็บอกว่าเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะเริ่มเข้านะกระทิงหนึ่งแล้วนะเผื่อจะ take profit บ้างนะฮะจะต้องเสียภาษีอย่างไรนะอีกเรื่องนึงนะถ้าได้เงินแล้วนะเน้นคำว่าได้เงินแล้วนะจะเอาไปทำอะไรดีหลายคนก็สารพัดนะมุมมองบางคนก็ไปใช้หนี้บางคนก็บอกว่าถ้าได้เงินแล้วนะจะไปเสี่ยงโชคอย่างนั้นอย่างนี้นะก็แล้วแต่วันนี้เราก็มาดูสมมุติฐานนะซึ่งผมตั้งเป็นสมมุติฐานให้นะฮะอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของสายเทคนิคนะเห็นนะรูปทรงของ Luna C คล้ายๆกับหลายๆเหรียญนะจริงๆถ้าเกิดสายเทคนิคเริ่มเห็นเนี่ยแสดงว่าหลังจากนี้เดี๋ยวโซเชียลนะฮะมันจะปั่นกันแน่นอนอีกเรื่องหนึ่งนะวันนี้เองเนี่ยนะอีลอนนะเขาก็ไปเดินหน้าหาเสียงในรัฐ swing state ให้กับทรัมป์นะแล้วก็เริ่มกระบวนการในการปล่อยคลิปนะในลักษณะที่โจมตีกันคนละฝั่งนะฝั่งหาเสียงนะฮะฝั่งนี้ก็โจมตีอีกฝั่งหนึ่งแต่ก็ไม่รู้นะฮะว่าผู้สนับสนุนรายใดนะปล่อยคลิปในการโจมตีของอีกฝั่งหนึ่งฉะนั้นนี่ก็จะเป็นเรื่อง ข่าว fake news หรือเป็นข่าวจริงก็ได้แต่เป็นการตัดคลิปเฉพาะส่วนที่เป็นผลร้ายกับอีกฝั่งหนึ่งปล่อยในโลกโซเชียลนะฮะเราก็จะดูไปกันสนุกอย่างเงี้ยนะฮะจนถึงเลือกตั้งเสร็จนะอ่ะเรามาเรื่องแรกฮะอันนี้ก็เป็นพระราชกฤษฎีกานะว่าด้วยเรื่อง การยกเว้นนะเราไปดูที่ราชกิจจานุเบกษานะ อันนี้เราไปดูที่หน้าไฟล์ราชกิจจานุเบกษานะฮะลงวันที่นะก็คือมีการประกาศในวันที่ 24 กันยายนปี 2567 เป็นพระราชกฤษฎีกานะฮะยกเว้นนะยกเว้นถ้าพูดง่ายๆตรงๆเลยก็ยกเว้นรายได้นะที่ได้จากการขายคริปโตนะฮะก่อนจะไปอ่านเนื้อหาของกฎหมายให้ไปดูหลักการและเหตุผลก่อนนะเราไปดูหลักการที่เหตุผลที่ท้ายพระราชกฤษฎีกานี้นะเขาบอกว่า เหตุผลในการประกาศใช้พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้คือนะโดยที่นะโทเค็นดิจิตอลนะเพื่อการลงทุนนะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการระดมทุนซึ่งมีลักษณะคล้ายกับหลักทรัพย์นะและอยู่ภายใต้การกำกับดูแลตามมาตรฐานที่ใกล้เคียงกันแต่ในปัจจุบันนะฮะเงินส่วนแบ่งของกำไร นะเงินส่วนแบ่งของกำไรก็คือเงินกำไรนะฮะหรือผลประโยชน์อื่นใดในลักษณะเดียวกันที่ได้มาจากการถือหรือครอบครองคริปโตก็เหมือนเอาไป DeFi อ่ะนะ เพื่อการลงทุนนะต้องถูกหักภาษีณที่จ่ายนะฮะและผู้มีรายได้จะต้องนำนะเงินไปคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาด้วยหมายความว่าโดนหักภาษีหน้าที่จ่าย15%ไม่พอนะยังจะต้องไปเสียเงินได้ด้วยหมายความว่าเงินได้บุคคลธรรมดาประจำปีนะฮะ เขาก็เลยออกพระราชกฤษฎีกานี้สมควรยกเว้นเงินได้บุคคลธรรมดาให้แก่ผู้มีเงินได้นะฮะซึ่งได้รับส่วนแบ่งของกำไรหมายความว่าถ้าขายแล้วนะ หักต้นทุนแล้วนะเหลือกำไรเนี่ยก็จะได้รับการยกเว้น โดยนะ โดยให้นะได้รับการยกเว้นไม่ต้องนำเงินส่วนแบ่งของกำไรหรือผลประโยชน์อื่นใดในลักษณะเดียวกันดังกล่าวมารวมคำนวณเพื่อเสียภาษีนะฮะเงินได้บุคคลธรรมดาอีกฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือว่าถ้าเกิดคุณขายนะคริปโตในกระดานของไทยนะเน้นคำว่ากระดานของไทยนะคุณก็จะถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายซึ่งภาษีตรงนี้เนี่ยจะถูกหักร้อยละ15นะร้อยละ15ถามว่าพระราชกฤษฎีกานี้นะประกาศใช้นะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันถัด คำว่าวันถัดก็คือวันถัดจากวันที่ประกาศวันที่24กันยา ก็คือวันที่25นะก็เริ่มมีผลบังคับใช้แล้วมีผลบังคับใช้นะตั้งแต่เมื่อไหร่เขาก็บอกว่าสำหรับส่วนการแบ่งเงินกำไรเนี่ยนะฮะในลักษณะเดียวกันเนี่ยที่ได้รับตั้งแต่วันที่1มกราคม2567ก็คือปีภาษี2567นี้ฉะนั้นเนี่ยใครขายอะไรก็ช่างนะ ถ้าถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายแล้วนะก็ไม่ต้องเอามา บวกเข้ากับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอันนี้ก็ถือว่าเป็นที่ชัดเจนนะกฎหมายหลังจากนี้นะใครขายนะก็ต้องเก็บนะภาษี เก็บไอ้ใบเสร็จนะที่ออกให้นะโดยเฉพาะกระดานของไทยแต่ถ้าเกิดคุณขายในกระดานต่างประเทศนี่อันนี้ก็จะเป็นปัญหานะสมมติคุณขายในกระดานต่างประเทศคุณก็โอนมาขาย ในสมมตินะเหรียญนั้นเนี่ยนะฮะ คุณขายอาจจะขายเป็น stable coin ในต่างประเทศนะฮะแล้วก็โอนเข้ามาที่กระดานไทยนะฮะเพราะคุณขายในกระดานไทยคุณก็โดนหักภาษีหน้าที่จ่าย พอหักภาษีหน้าที่จ่ายเป็นไงฮะเวลาโอนเข้ามาในกระเป๋าคุณก็ไม่ต้องเอาภาษีอีกใช่ไหมฮะคุณก็เก็บหลักฐานไอ้ที่คุณขายจากกระดานไม่ว่าจะเป็น Bitkub นะไม่ว่าจะเป็นไอ้ Binance Thailand อะไรพวกนี้นะฮะที่ เขาเรียกว่าจดทะเบียนในประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะหักภาษีหน้าที่จ่ายให้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเสียซะนะดีกว่ามาโดนเรียกเก็บทีหลังแล้วคุณจะต้องชดใช้โดยเฉพาะค่าปรับด้วยมันไม่คุ้มกันบางคนที่ชอบขาย P2P นะฮะต้องบอกงี้ก่อนว่าการขายทรัพย์สินเนี่ยนะแล้วขาย P2P เนี่ย คุณก็มีความเสี่ยงว่าคนที่รับซื้อเหรียญคุณเนี่ยเขาจะโกงคุณนะฉะนั้นเนี่ยการซื้อขายในลักษณะนี้เนี่ย คุณขายจาก stable coin นะกระดาน global แล้วคุณก็โอนเข้ามาในกระดานไทยนะฮะมันก็ยิงตรงเข้ามาเลยนะ exchange กับ exchange เนี่ยมันไม่โกงกันหรอกแต่ปัญหาก็คือว่าคุณน่ะจะใส่เลขบัญชีหรือ memo ผิดเท่านั้นน่ะนะฮะอันนั้นก็จะเป็นปัญหาคุณละนะถ้าเกิดคุณใส่นะฮะข้อมูลถูกโอนเข้ามานะเงินคุณก็ไม่สูญ2คุณเสียภาษีถูกกฎหมาย3เงินเข้าบัญชีแน่นอนชัดเจนนะฉะนั้นแล้วเนี่ยล่องรอยเส้นทางเงินเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ ดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดคุณไปขายในพวก P2P คุณจะรู้ไหมว่าเป็นบัญชีอะไรถ้าเกิดเป็นบัญชีไม่ถูกต้องขึ้นมาคุณก็ต้องไปชี้แจงกับปปง.อีกไหมฉะนั้นแล้วเนี่ย ทำให้มันถูกซะนะดีกว่ามา ลำบากชี้แจงทีหลังนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นเรื่องที่ดีอ่ะนี่เรื่องแรก อีกเรื่องนึงหลายคนก็บอกว่าถามบอกถ้าได้เงินแล้วนี่เอาไงกับมันดี อันนี้เตรียมรวยอันนี้เตรียมรวยต้องบอกงี้นะฮะ คือบางทีเนี่ยเราก็ต้องวางแผนในการ take profit ทุกๆตลาดกระทิงใช่ไหมฮะทุกๆ cycle นะอันนี้คือ cycle ตลาดกระทิงนะ cycle ตลาดกระทิงตอนนี้เนี่ยเราอยู่ตรงกลางเวหานะยังไม่ถึง cycle กระทิงที่2นะมันจะมีนะกระทิง1กระทิง2นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนานะฮะแล้วก็วนอีกรอบหนึ่งตุลาพฤศจิกาธันวา ก็จะเป็นจบกระทิง พอจบกระทิงเสร็จแล้วมันก็จะเข้าสู่โซนตลาดหมีใช่ไหม โซนตลาดหมีนะ ตรงนี้หลายคนก็บอกว่าเนี่ย take profit ตรงนี้นะซื้อตรงนี้ take profit ตรงนี้นะฮะซื้อตรงนี้แล้วก็ take profit ตรงนี้อันนี้คือการวางแผนตามรอบแต่ถามว่าไอ้ตอนที่ take profit แล้วนี่จะเอากับมันยังไงดีกับเงินนะข้อที่1นะก็โอนใช่ไหมโอนเข้ามาแล้วก็เสียภาษีให้ถูกต้องตามกฎหมายอันนี้ข้อที่1เสร็จแล้วทำไงดีกับเงินผมก็เลยบอกว่าในเมื่อเราเป็นพวกนักเสี่ยงโชคนะชอบเสี่ยงโชคเนาะเราไม่ได้ไปลงทุนนะเราเสี่ยงโชคนะเสี่ยงโชคไหนๆก็เอาให้มันสุดไปเลยนะไปซื้อสลากออมสินนะแต่ต้องซื้อเกิน5ล้านขึ้นไปนะมันจะถูกแล้วมันจะคุ้มหน่อยนะคือถ้าเกิดซื้อหลักล้านเนี่ยเคยทำแล้วฮะไม่ประสบความสำเร็จนะคือมันถูกอะมันไม่คุ้มนะแต่ถ้าเกิดซื้อหลัก5ล้านขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างคุ้มเดี๋ยวเราไปดูกันนะอีกอันนึงคุณก็อาจจะมาเก็บนะฮะเอาคอยนะเอาคอยบิตคอยในช่วงตลาดหมีคือเก็บนะเวลาที่มันลงมาตรงนี้นะฮะแล้วใส่กระเป๋าไว้ถือยาวๆอ่ะนะถือยาวๆหลายคนก็ถามบอกทำไม มีด็อกกับชิบะก็เรามันเป็นชุมชนนักเสี่ยงโชคอยู่แล้วนะเราไม่ใช่นักลงทุนนะเราใช้เงินที่เสียได้นะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปให้สุดโดยจุดยืนของเรานะก็คือเสี่ยงโชคกับด็อกกับชิบะนี่แหละนะฮะเราคงไม่มีเงินถุงเงินถังจะไปซื้อบิตคอยเก็บไว้เยอะแยะเหมือนคนอื่นนะฉะนั้นเราก็ซื้อพวกนี้ใช่ไหมซื้อแล้วก็รอรวยอีกรอบหนึ่งก็คือ cycle หน้าไงซื้อรอบนี้รอรวยรอบนี้นะซื้อรอบนี้รอรวยรอบนี้เป็น cycle ไปเรื่อยๆถามว่าเอานะ ต้องบอกงี้ ถ้าเกิดคุณไปซื้อสลากออมสินเนี่ยนะอันนี้ผมก็ไม่ได้ชี้ชวนนะแต่จะบอกอย่างนี้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยมีนักคิดที่อยู่ในพันทิปอ่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดไปซื้อสลากออมสินนะ5ล้านเนี่ยอันนี้5ล้านนะ คุณซื้อสลาก1ปีใช่ไหมหน่วยละ100นะซื้อเนี่ยคุณจะถูกนะถูกรางวัลทุกงวดต่อเดือนคือเดือนละ 5,000 ถูกเดือนละ 5,000 นะแล้วได้ดอกเบี้ยรวมนะขั้นต่ำนะ 70,000 นะคิดเป็น 1.4% ถ้าเกิดคุณถูกวันที่1คุณจะได้10ล้านโอกาสถูกเนี่ย1ต่อ 40,000 นะ 45,000 เอาว่ากันไปอันนี้ส่วน5ล้านนะแต่ถ้าเกิดคุณมี10ล้านนะคุณซื้อ สลากออมสินใช่ไหม หน่วยละ100นะถูกเดือนละหมื่นนะฮะดอกเบี้ยนะต่อปีนะก็แสนกว่าบาทนะถามว่าเอ้าแล้วผลประโยชน์ที่ได้เนี่ยจากไอ้พวกเนี้ย เอาไงก็ต้องเสียภาษีอีกรอบนึงสินะต้องบอกเลยว่ามันได้รับยกเว้นภาษีฮะ นะเขาบอกว่าเงินได้ที่จากถูกรางวัลเนี่ยไอ้ถูกสลากออมสินรัฐบาลเนี่ยนะได้รับยกเว้นนะฮะได้รับยกเว้นฉะนั้นแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งเนาะน่าสนใจเสี่ยงโชคก็ไปให้มันสุดนะไปให้มันสุดนะอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เอามาสรุปให้ มาถึงเรื่องของเราลูน่าซีนะ คือประเด็นเนี่ยไอ้ตรงที่พูดไปทั้งหมดก่อนหน้านี้ต้องให้มันได้เงินก่อนนะอันนั้นเป็นเงื่อนไขสำคัญ คืออย่างนี้ฮะในสายเทคนิคนะเขาเห็น pattern ของ Luna C เนี่ยข้อที่1เราไปดูในช่วงที่เกาะมะลึกกึกกึ๋ยนะไอ้ที่มันขึ้นรอบแรกอันนี้ขึ้นรอบแรกใช่ไหมแล้วมันก็ทำทรงสามเหลี่ยมใหญ่ หลังจากนั้นมันก็เด้งเห็นไหมมันก็เด้งอันนี้เป็น pattern เลยนะ หลุดออกจากสามเหลี่ยมใหญ่รูปเล็กนะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าเว็บนี้เป็นเว็บใหญ่ นะฮะพอมันขึ้น2สตังค์ไอ้เว็บนี้เว็บเล็กไปเลยนะไอ้เกาะมะลึกกึกกึ๋ยอ่ะตอนที่เราเก็บเนี่ยเราเก็บตอนราคา 5,000 ตรงนี้ใช่ไหมหลังจากนั้นมาผมไม่เคยแนะนำให้เก็บอีกเลย นะหลายคนก็รู้นะถ้าตามกันตั้งแต่คลิปหนึ่งก็จะรู้ว่าเราเก็บ 5,000 เนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายนะแต่บางคนเขาไม่มีเงินเขาก็ DCA ไปเรื่อยอันนี้ตามใจนะตามใจแต่ละคน เสร็จแล้วเนี่ยมันก็ทำสามเหลี่ยมเล็กแล้วก็เด้ง2สตังค์เห็นไหม ตอนนี้เนี่ยนะฮะกราฟลูน่าซีเนี่ยนะทำสามเหลี่ยมใหญ่ คุณดูนะสามเหลี่ยมใหญ่คือสีแดงเนี่ย นะฮะแล้วมันออกมาสุดปลายแล้วคือพร้อมจะเด้ง ประการที่2นะฮะประการแรกสามเหลี่ยมใหญ่แล้วนะประการที่2คือเส้น EMA นะเส้นสีเขียวเนี่ย มันมาตัดกันกับเส้น EMA เส้นสีส้มแล้วนะมันมาตัดกัน2เส้นแล้วเห็นไหม มาอยู่ที่ยอดปลายตรงนี้เขาก็เลยมองว่าโอกาสที่มันจะเด้งเนี่ยมีโอกาสสูงมาก เอ้าแล้วมันเกี่ยวอะไรนะฮะมันเกี่ยวข้อที่1ก็คือพอมันทำสามเหลี่ยมใหญ่ปั๊บเนี่ยมันมักจะเด้งใหญ่ มันมักจะเด้งใหญ่นะเขาก็มองในลักษณะว่ามันจะพุ่งแต่มันจะพุ่งไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็อยู่ที่1นะถูกที่นะคือถูกที่ก็คือถูกเวลาด้วยนะถูกที่ถูกเวลาถูกสถานการณ์ ฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็มองว่าการเด้งตรงนี้เนี่ยน่าจะไปเกิดหลังเลือกตั้งอาจจะดีที่สุด เราจะสังเกตเห็นมีอยู่เหรียญหนึ่งประกาศเผาเดือนธันวาทำไมต้องเดือนธันวา ทำไมไม่เผาเดือนตุลาพฤศจิกาก็เผาถูกอะไรนะเผาผิดเวลาก็เจ๊งอะสินะมันก็เหมือนเผาเหรียญในช่วงที่มันยังไม่กระทิงอะมันก็ไม่ช่วยฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาจะเผาเหรียญต้องเผาในช่วงหลังเลือกตั้งไปแล้วเพราะมันแปลกฮะทุกไซเคิลเนี่ยนะฮะในตลาดเนี่ยมันชอบมาหลังเลือกตั้ง พอมาหลังเลือกตั้งเนี่ยทุกอย่างต้องไปเกิดหลังเลือกตั้งหมดเลย Terraform Labs นะ ทำไมต้องเผาเดือนตุลา ทำไมต้องเผาเดือนตุลาเพราะถ้าปิดกิจการแล้วเผาเดือนตุลาเนี่ยนะฮะวันที่5พฤศจิกาเนี่ยมันเลือกตั้งพอดี อ้าวมันเหมือนนัดแนะเหมือนกันนะเหมือนนัดแนะเหมือนกันว่าเฮ้ย ทำไมไม่เผาตั้งแต่นู่นน่ะไอ้ที่ว่ามันฟ้องร้องกันนะเผาวันนั้นมันก็เสร็จเลยนะนี่ยังต้องมาเผากันในเดือนตุลาอีกนะเผาตอนนั้นซะก็จบไป ฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกอ๋อมันเป็นในทางกฎหมายต้องทำนู่นทำนี่นะฮะจริงๆแล้วถ้าเกิดรวบรัดขั้นตอนได้อาจจะเผาตั้งแต่ตอนนั้นแต่เนี่ยเราลากมาจนถึงตุลาก็คือจะเผานะฮะ30ตุลานี้นะอาจจะก่อนเล็กน้อยหรือหลังเล็กน้อยปัญหาก็คือเผาแล้วเกิดอะไรขึ้น5พฤศจิกาเลือกตั้ง แม่งช่างจะจังหวะดีเหลือเกินนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูกันไปสำหรับ Luna Sea นะทำ pattern จะพุ่งเหมือนเหรียญอื่นที่ทำ pattern ลักษณะนี้ไหมซึ่งเหรียญที่ทำ pattern สามเหลี่ยมใหญ่เนี่ยมีอะไรบ้างในอดีต Ethereum ในยุคปฐมกาลเลยคุณไปย่อดูไปซูมดูไอ้เว็บเล็กๆอ่ะถ้าคุณไปดูเว็บใหญ่คุณจะไม่เห็นหรอกคุณต้องซูมลงไปดูเว็บเล็กแล้วคุณจะเห็นกราฟสามเหลี่ยมใหญ่หลังจากนั้นแล้วมันเด้งใหญ่เลยนะไปดู Doge นะ Doge ก็สามเหลี่ยมใหญ่นะไปดูชิบะก็สามเหลี่ยมใหญ่นะฮะตอนนี้นี่ชิบะทำสามเหลี่ยมใหญ่ของใหญ่อีกรอบหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องทิศทางทางสายเทคนิคถามว่าเอาแล้วมันเกี่ยวอะไรต้องบอกงี้ในทางทฤษฎีเนี่ยนะฮะถ้าเกิดนะราคามันร่วงมาจนถึงจุดสิ้นหวังมันจะเริ่มขั้นตอนใหม่ก็คือ1นะ พวกที่มีเงินเย็นเข้านะ พวกมีเงินเย็นเข้าใช่ไหม2นะฮะพวกวาฬเข้านะ หลังจากนั้นก็มีกับดักหมีคือทุบราคาไล่รายย่อยอีกรอบนึงหลังจากนั้นก็สายเทคนิคเห็นนะสายเทคนิคเริ่มเห็นแล้วพอเห็นปั๊บนะโซเชียลมีเดียก็โหมเนี่ยตอนนี้สายเทคนิคเห็นใช่ไหม เดี๋ยวโซเชียลมีเดียก็โหมเสร็จก็จะ FOMO นะขึ้นไปนะแล้วก็สร้าง new high นะคือจุดสูงสุดใหม่หลังจากนั้นก็กลับลงมาสิ้นหวังอีกรอบหนึ่งนะฉะนั้นแล้วเนี่ยหาจังหวะ take profit ให้ดีๆสำหรับเหรียญนี้แต่การ take profit เนี่ยนะฮะต้องดูด้วยนะสมมติ เหรียญนี้มันถึงเป้าหมายของเราในกระทิงหนึ่งเอาอยากจะไปก็ไม่ว่านะแต่ถ้าเกิดบางคนบอกเฮ้ย ขอดูต่ออีกสักครึ่งหนึ่ง ขายครึ่งหนึ่งแล้วไปดูอีกครึ่งหนึ่งก็อาจจะไปดูกระทิง2อีกรอบหนึ่งว่าหลัง ราหูต้องเสาคู่มิตรในดวงของของดวงของบิตคอยน์นี่นะฮะกระทิง2นี่มันจะเป็นอย่างไรนะก็ไปตามที่กระทิง2หลัง8พฤษภา68นะฮะแต่ไม่เกินนะวันที่13นะกุมภาพันธ์69นะก็คือจบกระทิง2นะฮะกระทิง2พอหลังจากนั้นมาต้องลุ้นแล้วว่าทรัมป์เนี่ยจะยังรักษาคำมั่นสัญญาว่าจะให้บิตคอยน์หรือคริปโตเนี่ยนะฮะ bull run 4 ปีอย่างว่าไหมนะฮะเราก็ต้องเขาเรียกว่าก้าวอย่างระวังเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ส่วนทิศทางของชิปนะเหรียญชิบะ หลายคนก็บอกว่ารอนานเหลือเกินชิบะ จริงๆเนี่ยนะฮะมันไม่นานฮะ ต้องบอกเลยว่าโฟกี้เองก็รอคล้ายๆกับชิบะแหละนะฮะตัว ชิบะเองเนี่ยนะทำ pattern ในลักษณะรูปจะเป็นรูปถ้วยแล้ว การผงกหัวแบบเนี้ย คุณดูนะการผงกหัวแบบเนี้ย มันจะต่างกับโฟกี้คุณดูนะโฟกี้เนี่ยนะฮะมีทรงคล้ายกับชิบะเลยไหมแล้วพันผงกหัว อันนี้มันเกิดจากการเผารอบแรก เขากล่าวว่าจะเผาแบบชิบะไงแล้วพอเผาปั๊บเนี่ยนับไปเลยนะอันนี้เป็นแท่งเดือนนะ1เดือน2เดือน3เดือน4เดือน5เดือน6เดือน7เดือน8เดือน9เดือน10เดือนเกือบ10เดือนนะ11เดือน12เดือนพุ่งฮะเผาช่วงนี้นะเผาช่วงนี้12เดือนคือ1ปีพุ่งอ่ะพุ่งพอพุ่งเสร็จนี่ขึ้นมาสู่ all time high เดิมเห็นไหม มาดูชิบะ ชิบะนะฮะ อยู่ที่ราคาตรงนี้ ตอนนี้เนี่ยพุ่งในเดือนมีนา <coughs> นะในเดือนมีนานะ หลังจากนี้มาเนี่ยเขาย่อลงมา แล้วก็ทำทรงในลักษณะที่จะตวัดขึ้นอีกรอบหนึ่ง ก็ต้องดูนะว่าช่วงนี้เนี่ยมันครบ7เดือนไหมไอ้ก่อนพุ่งใหญ่นี่มัน7เดือนใช่ไหมเผาแล้วนับไป7เดือน หลังจากนี้เนี่ยมันพุ่งใหญ่รอบนี้ในเดือนมีนาแล้วหลังจากนั้นมานับไป7เดือนใช่ไหมแล้วมันก็จะพุ่งอีกรอบหนึ่งเราก็ต้องลุ้นกันแล้วหลังอย่างนี้ผมก็นั่งลุ้นอยู่เนี่ยนะฮะถ้าพุ่งรอบนี้นี่มีสนุกนะสำหรับชิบะนะ คนที่มีเยอะๆนะฮะว่ากันไป อ่ะอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นบิตคอย จริงๆบิตคอยเนี่ยทำ halving นะพอทำ halving เสร็จอันนี้ halving ครั้งที่2อันนี้ halving ครั้งที่4เขาบอกว่า pattern มันเหมือนกันนะเหมือนกันยังไงนะเขาบอกว่าออกข้างเหมือนกันเลยนะฮะพอขึ้นนะอันนี้ halving ใช่ไหมอันนี้ halving ใช่ไหมเหมือนกันเด๊ะๆอยู่นะ หลังจากนั้นมาออกข้าง หลังจากนั้นมาออกข้างฮะแล้วมาเด้งในเดือนพฤศจิกาขึ้นไปนะฮะหลังเลือกตั้งนะอันนี้ pattern นะ อีกอันนึงฮะหลายคนก็บอกเป็นข่าวลือนะ BlackRock เนี่ยจริงๆเนี่ยเขาให้ทุนสนับสนุนทั้งสองพรรคกันแหละแต่ที่แน่ๆเนี่ยไม่รู้ว่าเขาสนับสนุนใคร ผมก็มองอย่างนี้ในเมื่อ CEO เนี่ยเขาโอ้โหกาวบิตคอยเช้าเย็นเช้าเย็นเลยนะยิ่งกว่าอาหารสามมื้ออีกเนี่ยเขาอวยบิตคอยนี่ยิ่งกว่าทองคำนะฮะอวยมากๆนะเพราะว่าเขาซื้อไว้แล้วนะพอซื้อไว้แล้วเขาก็อวยเยอะนะเพราะว่าอยากจะให้หลายคนเนี่ยขึ้นมาเป็นนั่งร้านให้เราใช่ไหมฉะนั้นแล้วเนี่ย พอเขาซื้อแล้วไงเมื่อก่อนนี่ก่อนที่ มันจะมี spot Bitcoin ETF เนี่ยมันก็จะมีข่าวปล่อยว่าจริงๆไม่ได้ขอบ้างเด็กฝึกงานนะ ยื่นผิดบ้างอะไรบ้างนะคือเขาก็หลอกเราไงนะฮะถ้าเกิดเขาให้ข่าวว่าเฮ้ยยื่นจริงๆแล้วนะคุณก็จะไปเข้าจับจองพื้นที่ไงนะฮะแล้วราคามันจะไปก่อนเขาฉะนั้นเนี่ยเขาก็ให้ข่าวในลักษณะว่า ไม่ได้ยื่นนะเด็กฝึกงานยื่นนะปีที่แล้วก็หลอกแบบเนี้ยพอไปไปมาๆก็ยื่นจริงอนุมัติจริงพออนุมัติเสร็จราคาก็ขึ้นมา 2-3 เท่านะจากนั้นนะวันนี้เขาก็ให้ข่าวดี ผมถามก่อนว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยกาวบิตคอยหรือคริปโตขนาดนี้คุณสนับสนุนใคร อ้าวฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็มองว่ามีแนวโน้มสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์มากกว่าแต่วันที่คนที่ออกตัวมากที่สุดเลยเนี่ยนะฮะในตอนนี้ก็คือตัวอีลอนนะ วันนี้ Crypto Lover เขาก็เลยเอากราฟมาเปรียบเทียบระหว่างทองคำกับบิตคอยที่ได้รับ ETF เป็นปีแรกแล้วดูนะปีแรกที่ทองคำได้ ETF นะขึ้นแค่นี้ฮะ แต่บิตคอยขึ้นเท่านี้ฮะเห็นไหมฮะความน่าสนใจมันมีมากกว่าเห็นไหมความน่าสนใจมันมีมากกว่าก็ดูกันยาวๆฮะสำหรับ บิตคอยหรือคริปโตนะ อีกเรื่องนึงเป็น Baby Doge จริงๆ Baby Doge เนี่ยมันมีการแอบซื้อใน DEX นะแล้วทำให้เกิดแท่งอภินิหารที่ทะลุ all time high เดิมไปแล้ว แล้วมันก็ย่อลง ในราคาตลาดหรือในราคา ที่อยู่ในกระดานนะเวลานี้อันนี้เป็นข้อมูลจากเว็บ DEX นะเสร็จแล้วคราวนี้เนี่ย ผมจะบอกอย่างนี้ว่าการซื้อตรงนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่ามีความน่าสนใจ ตั้งแต่ดาวพฤหัสต้องอาทิตย์มาเนี่ยนะฮะยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเห็นไหมหลายคนบอกว่าเนี่ยตั้งแต่ดาวพฤหัสมาเนี่ยนะลงท้องร่องอย่างเดียวเลยแต่ผลสุดท้ายพอลีดเข้าไปนั้นพุ่งฮะพุ่งแบบคุณหลอกดาวนะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมต้องบอกงี้ก่อนว่าตราบใดยังอยู่ในช่วงเกณฑ์เนี่ยคุณอย่าไว้ใจ ข่าวร้ายมันมักจะมานะก่อนข่าวดีเสมอคือให้ข่าวร้ายเพื่อไล่รายย่อย ไล่ออกไปนะแล้วก็ให้ข่าวดีนะฉะนั้นหลังจากนี้คุณดูไปว่าเขาจะเผาในเดือนธันวาเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้สำหรับ Baby Doge ส่วนตัวกระเป๋าของสะพานนะฮะ กระเป๋าสะพานตอนนี้เนี่ยมียอดโอนออกนะ วันนี้เนี่ยนะฮะ1 2 3 4 5ยอดเองนะไม่ได้เยอะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเผา30ตุลานี้เนี่ยผมว่ายอดประมาณนี้แหละ อยู่ประมาณนี้ประมาณ 250,000 นี่แหละเพราะไม่น่าจะโอนออกถึง 3,000 ล้านนะแล้วส่วนตัว USDC น่าจะเผาหมดเนี่ยเพราะว่ายอดโอนออกน้อยมากเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยผู้ที่เข้ามาโอนออกเนี่ยนะใช้สิทธิ์น้อยพอใช้สิทธิ์น้อยเนี่ยแสดงให้เห็นว่าเขา คือเหมือนอย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของเงินเนี่ยเขาเปิดให้คุณโอนออกเนี่ยคุณจะมาโอนตั้งแต่วันแรกไหมคุณก็ต้องโอนตั้งแต่วันแรกถูกไหมแต่ถ้าเกิดคุณมาโอนออกท้ายๆเนี่ยก็ไม่รู้สิต้องลุ้นจนถึงวันวินาทีสุดท้ายนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยยอดโอนแต่ละวันมันก็น้อย อ่ะอีกเรื่องนึงก็เป็นปัญหาหนี้นะของอเมริกามันเพิ่มขึ้นเยอะเรื่อยๆนะฮะอ่ะ เวโล หลายคนก็ถามเหลือเกินนะว่าจะขึ้นหรือยังขึ้นหรือยังผมว่าหลังเลือกตั้งอะไรคุณอาจจะได้เห็นนะราคา ที่สูงขึ้นอีกหน่อยนึงอันนี้ก็เป็นเวโลนะฮะเป้าหมายสูงสุดเลยนะที่จาวันให้ก็$1.6 อันนี้ก็ตั้งพอดีพอดีนะผมก็เลยไปตั้งทำกำไรไปแล้ว 1.5 ใน OKX นะ OKX มันตั้งได้ไงก็ตั้งใน OKX 1.5 เลยนะฮะก็ตั้งรอฮะตั้งรอนะจะได้ไม่ต้องมานั่งเฝ้ากราฟนะอีกอันนึงก็เป็นงานวิจัยของ ECB นะชี้บอกว่านักลงทุนบิตคอยน์ในรุ่นแรกเนี่ยกอบโกยกำไรจากคนที่มาทีหลังอย่างที่ผมมักจะใช้คำว่าคำพูดที่บอกว่า เราเนี่ยนะฮะให้เขาเป็นนั่งร้านให้เราปีนขึ้นไป ฉะนั้นแล้วเนี่ยเหมือนกันนะคนที่ซื้อบิตคอยน์ตั้งแต่ยุคปฐมกาลเนี่ยคือรุ่นแรกเนี่ยเขาก็ทำกำไรจากรุ่นที่มาทีหลัง เหมือนเวลาล่าอาณานิคมอ่ะ นะใครที่มาก่อนก็มาจับจองที่ดินก่อนแล้วก็ขายต่อให้คนที่มาทีหลัง ฉันใดก็ฉันนั้นนะในเมื่อคนที่เข้ามาในตลาดคริปโตเนี่ยตามสถิติในปี 2566 เนี่ย แค่ 4.7 4.2% เองนะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าหลังจากนี้เนี่ยนะถ้าเกิด 1 รัฐบาลเปิดช่องกฎหมายเปิดช่องนะฮะแล้วผู้นำประเทศมหาอำนาจโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเนี่ยเปิดช่องนะสนับสนุนนะอย่างเต็มกำลังเนี่ยคุณคิดว่าจะเข้ามากี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะทุกอย่างเปิดช่องนะให้หมดฉะนั้นมันก็เลยมีผลกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาไงนะฮะถ้าไม่มีผลเนี่ยเขาคงไม่พูดกันเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วตัวอีลอนคงไม่ช่วยหาเสียงนะฮะอีกอันนึงก็เป็นเรื่องการพัฒนาอันนี้มันเป็นเรื่องการโหวตเพื่อให้ใครมีอำนาจเข้าไปแก้นะข้อมูลใน CoinMarketCap อันนี้ก็เป็นเรื่องหยุมหยิมอะผมมองนะ อันนี้ก็เป็น pattern ของ Bitcoin นะผู้ว่าการเฟดนะชี้ว่า Stablecoin เนี่ยอาจสร้างผลประโยชน์มหาศาลกับระบบการเงินรวมถึงการชำระหนี้ด้วยดีไม่ดีนะ Stablecoin เนี่ยอาจจะเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาหนี้อเมริกา35 trillion ก็ได้ แล้วผมถามหน่อยว่าใครจะสร้าง Stablecoin ตัวนั้น ถ้าเป็นผมนะ ผมก็มองว่าถ้าเกิด ตัวทรัมป์มาใช่ไหม อีลอนสนับสนุน Doge นะรีพับลิกันก็รู้ว่าน่าจะเป็น Ripple ฉะนั้นเนี่ยนะ stablecoin ที่จะมาแปลงหนี้อเมริกาเนี่ยเพื่อจ่ายหนี้เนี่ยควรเป็นของ Ripple ไหมไม่รู้นะ รัฐบาลจะสร้าง CBDC คงสร้างไม่ได้อาจจะสร้าง stablecoin ใหม่ขึ้นมานะโดยใช้ดอลลาร์หลังจากนั้นนะไอ้เว็บ3ที่บอกว่าจะเป็น DeFi โดยไม่มีธนาคารมาเนี่ยก็น่าจะอาจจะเป็นไปได้หรือไม่งั้นเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือเป็น stablecoin แล้วธนาคารยังคงทำ DeFi อยู่ ก็คือ DeFi กับธนาคารนั่นแหละ ก็คือเอา stablecoin ไป DeFi กับธนาคารนะสมมติคุณ DeFi ตรงนี้นะคุณก็ถอนไป DeFi ธนาคารนู้นนะก็เหมือน Exchange อ่ะธนาคารก็ต้องมาเปิด Exchange เองใช่ไหมแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะเข้ามาครั้งแรกเลยทำต้องมาปลดประธานเสกก่อน หลังจากนั้นยกเลิกกฎไอ้ที่ห้ามสถาบันการเงินหลังจากนั้นเสร็จนะอนุญาตให้สถาบันการเงินเก็บรักษาทรัพย์ของลูกค้าได้โดยดูแลบิตคอยน์คริปโตได้รวมไปถึงจะมีการดูแล stablecoin ด้วยและให้เอา stablecoin นั้นไป DeFi ก็คือฝากกินดอกโอ้คราวนี้ละสนุกเลยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูไปว่า ลุ้นเถอะนะฮะขอให้ทำได้นะนี่ก็ว่ากันไปนะ อันนี้ก็เป็น pattern นะที่พูดให้ฟังนะฮะอ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะนอกนั้นก็จะเป็นอีลอนนะเขาให้การสนับสนุนว่าใครที่ไปลงทะเบียนแล้วก็จะสุ่มและมอบเงิน1ล้านดอลลาร์ให้ทุกวันตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงเลือกตั้งนะก็อันนี้สำหรับเพนซิลเวเนียนะฮะอันนี้เขาก็ไปช่วยหาเสียงนะไปช่วยหาเสียง อันนี้ก็ตัวอีลอนนะฮะเขาบอกว่าตั้งแต่วันนี้ไปนะ เขาก็จะให้นะเงินรางวัล นะฮะทุกคนที่ในรัฐ swing state นะ ที่ไปลงทะเบียนนะฮะ เพื่อนะอะไรก็ว่าไปประเด็นปัญหาก็คือการให้เงินรางวัลตรงนี้เนี่ย ไม่น่าจะผิดกฎหมายประเทศเขาเนาะแต่ที่แน่ๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าอีลอนนี้ทุ่มสุดตัวเขาต้องทุ่มสุดตัวฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า1ทรัมป์มานี่ก็คงเปิดนะเปิดโอกาสให้ธุรกิจของเขาเนี่ยนะฮะไปได้ดีมากขึ้นนะการไปสู่อวกาศเนี่ยก็จะง่ายขึ้น ตัว X Payment เองเนี่ย ก็น่าจะได้รับใบอนุญาตเยอะขึ้นนะประมาณนั้นนะ อีกเรื่องหนึ่งก็ wallpaper นะ wallpaper ผมก็เพิ่มให้นะฮะ มือถือนะบางคนบอกว่าอยากได้ รูป10เหรียญเอาจัดให้นะอยากได้กงล้อแห่งโชคเอาจัดให้นะฮะพร้อมกับรูปพระนอนด้วยแล้วก็ อะไรนะเต่าเต่าเรือนพญาเต่าเรือนหลังท้าวเวสสุวรรณนะก็สวยดีนะ ใครที่ชอบสายมูนะ นี่ นะฮะอันนี้เป็นเหรียญพระนอนนะอันนี้เขาเรียกว่าจักรดวงเขาเรียกว่าจักรจานทำลัคนาแต่มันไม่แม่นหรอกคำนวณคอมพิวเตอร์แม่นกว่านะถ้าเป็นหมอดูเนี่ยคุณต้องมีจานอันนี้เอาไว้คำนวณลัคนาแต่มันไม่ค่อยแม่นผมบอกเลยไม่แม่นหรอกคอมพิวเตอร์แม่นกว่านะเสร็จแล้วก็ อันนี้เป็นเหรียญเต่าเรือนนะฮะข้างหลังเนี่ยข้างหน้าเนี่ยนะ จะเป็นท้าวเวสสุวรรณวัดใหญ่นะวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหลวงพ่อชินราชนะอันนี้พญาเต่าเรือนเนอะก็ถือว่ามีพระนอนด้วยพญาเต่าเรือนด้วยแล้วก็มีไพ่ยิปซีนะเอาทุกทางเหมือนกันนะของเรานี่สายมูนะอันนี้เป็นเหรียญ10เหรียญนะเป็นไพ่10เหรียญก็ถือว่าเป็นไพ่ที่สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะฮะอ่ะก็จัดให้นะจริงๆก็เป็นไพ่ยิปซีที่มีหมอดูไพ่ยิปซีเนี่ยเขาเลิกดูนะฮะเขาก็ยกให้ผม ผมก็ไม่ได้ใช้หรอกนะฮะผมก็ไหนๆเห็นมีคนพูดเนี่ยว่าอยากจะได้ไพ่นะยิปซีเนี่ยนะเอามาทำเป็นวอลเปเปอร์มือถือบางคนเห็นในมือถือไงมีรูปไพ่ยิปซีก็อยากมีอย่างเขาเหมือนกันเนาะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ทำให้สายมูแบบขำๆนะแต่เป็นสายมูสำนักเรานะคุณก็ไปขึ้นหน้าจอมือถือแล้วกันอันนี้ก็เป็นข่าวสารประจำวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ